สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับผม สำหรับวันที่หนึ่งแอดมินก็ให้อยู่ที่สามกับสี่ สำหรับแนวทางนะครับผมมาหนึ่งสี่ในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็สามสอง ในรอบพิเศษ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้สองหนึ่ง ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สอง ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่สามกับสี่ตัวเดิมนะครับผม สามมีสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้า สำหรับสี่นะครับผมมีสี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด และก็สี่แปด สำหรับตัวกันนะครับผม หกห้า เบิ้ลมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ และก็ห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผม สี่สามห้า แปดสามหก เก้าสี่สอง และก็แปดสี่เจ็ด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ